ตอนนี้นะครับทาง CompleteTV นะครับก็เดินทางมาที่ประเทศไต้หวันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและตอนนี้เราก็อยู่ที่ออฟฟิศและโรงงานของทาง Team Group นั่นเองครับซึ่งต้องบอกว่าทาง Team Group นะครับเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่จัดจำหน่ายในส่วนของ Memory หรือว่า RAM นะครับที่น่าสนใจไม่น้อยทีเดียวนะครับ และแน่นอนครับเมื่อเรามาถึงโรงงานของทาง Team Group แล้วเราจะพาไปชมขั้นตอนในส่วนของการผลิต RAM นะครับหรือว่า Memory นั่นเอง พร้อมกับทำความรู้จัก Team Group ให้มากขึ้นนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าทำไม Team Group เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในส่วนของอีกตึกหนึ่งนะฮะซึ่งเมื่อสักครู่ที่เราเห็นกันก็จะเป็นในส่วนของออฟฟิศและตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของตึกที่เป็นส่วนของลายผลิตนะฮะและตอนนี้ <laughs> เราก็ต้องใส่ชุดด้วยนะฮะก่อนเข้าโรงงานเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าลายผลิต ของทาง Team Group เป็นยังไงนะครับ พร้อมกับทำความรู้จักกับ Team Group ให้มากขึ้นครับ ตอนนี้ครับเป็นส่วนของขั้นตอนแรกซึ่งเขาก็จะมีเป็น แผง PCB แบบนี้ครับที่เป็นล็อกๆในส่วนของ Memory ก็จะเห็นเลยว่าเป็นทรงของแรมนะฮะ ซึ่ง เดี๋ยวเขาจะเอาเข้าเครื่องเพื่อตอกตัวชิปแรมนะฮะซึ่งจะเข้าไปทั้งแผงอย่างนี้เลยนะฮะ พอกระบวนการเสร็จทั้งหมดเขาก็ ถึงจะทำการตัดเป็นชิ้นๆนะฮะ แต่ช่วงของการผลิตก็จะไป ทั้งแผงแบบนี้แหละฮะก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันครับ สำหรับโรงงานของทาง Team Group เองนั้นไม่ได้ผลิตเฉพาะแบรนด์ของทีม แต่เป็นโรงงานที่ผลิตให้กับแบรนด์อื่นๆ ที่หลายๆ คนต้องรู้จักอย่างแน่นอน ซึ่งก็จะมีทั้งผลิตติดตั้งชิปแรมลงบนแผง PCB แล้วส่งต่อไปให้แบรนด์อื่นๆ ไปทำการติดตั้ง sink เองนะครับ เพื่อทำการตีแบรนด์ หรือแม้แต่ผลิตให้ทั้งกระบวนการพร้อมจำหน่าย นี่ก็เป็นอีกเหตุผลนะครับที่ทำให้แรมทีมเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าจับตามองครับ ครับก็เมื่อสักครู่หลังจากที่ ได้มีการตอกตัวชิปหรือว่าตัว IC ลงไปแล้วนะฮะในส่วนของแผง PCB ของแรมนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนหลังจากที่เขาอบนะฮะซึ่งที่ผ่านมาก็จะเป็นการอบเพื่อให้ตัวตะกั่วนะฮะมีการเชื่อมต่อแล้วก็เรียกว่าติดแน่นนะฮะบนตัว PCB ระหว่างตัวชิปและตัวแผง PCB นั่นเองครับ ด้านหลังนะฮะที่เราเห็นก็คือหลังจากที่ทำการ ตอกส่วนของตัวชิป แล้วก็อบเรียบร้อยแล้วฮะก็จะส่งมาในส่วนของการเรียกว่าใส่โค้ด SPD นะฮะหรือว่า SPD code นั่นเองเพื่อ นะฮะเรียกว่าเวลาเรารันเครื่องเข้ามานะฮะเราก็จะสามารถเช็ครายละเอียดของตัวแรมได้นะฮะก็ อันนี้คือขั้นตอนที่จะทำให้เรารู้ถึงสเปคของตัวแรมนั่นเองครับ ตอนที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้ฮะมันเป็นห้องเราไม่ได้เข้าไปเนื่องจากว่าตรงนี้จะเป็นในส่วนของการตัดและอย่างที่เราบอกในตอนแรกว่าเขาจะมาทำเป็นแผงก่อน แล้วก็พอเสร็จอะไรเรียบร้อยก็ถึงจะมาตัด ซึ่งที่ตัดได้เพราะอันนี้เตรียม test แล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกระบวนการ test กันดีกว่าครับ หลังจากที่ตัด ได้ตัวแรมมาแล้วนะครับ ก็จะทำการทดสอบ ซึ่งในการทดสอบเขาก็จะติดเป็น Dual Channel นะฮะก็เป็นคู่นะจะเห็นว่าตอนนี้ก็ ทำการทดสอบก็นี้จะเป็นการบอกรหัสดูว่ารหัส ที่ทำการใส่โค้ดมาเมื่อสักครู่ที่เห็นเรียบร้อยถูกต้องไหมขึ้นรหัส ตรงกันไหมอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ สำหรับตัว test ตรงนี้เป็น DDR3 ซึ่ง DDR3 จะมีทั้งหมดเครื่อง test ประมาณราวๆ 200 เครื่องได้นะฮะ ตรงนี้เป็นส่วนของแรมนะที่ใช้กับตัวบอร์ด PC ทั่วไปนะฮะ ก็ยังมีในส่วนของ test ในส่วนของ โน้ตบุ๊กด้วยนะฮะ แต่ใช้บอร์ดแบบนี้แหละ test แต่ว่าเขาจะมีตัว คือถ้าพูดง่ายๆคือเหมือนเป็นอะแดปเตอร์แปลงเพื่อ test กับตัวบอร์ดธรรมดานั่นเองครับ สำหรับส่วนของ Memory ที่ทาง Team Group ผลิตนั้นก็จะครอบคลุมทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น PC Notebook Workstation หรือ Mac ซึ่งทั้งหมดก็จะถูกนำมาทดสอบเช่นกันครับ ก็สำหรับบอร์ดที่ใช้ทดสอบนะครับ ก็หลักๆที่เขาแจ้งมาก็คือจะเป็น 2 แบรนด์นะฮะก็คือ ASUS กับ Gigabyte เพราะว่าเขาบอกว่า 2 แบรนด์นี้มีความเสถียรที่สุดแล้วเหมาะในการ test นั่นเองนะฮะซึ่งจะเห็นด้านหลังก็จะเป็นกล่องของตัว motherboard ซึ่งก็มีหลายรุ่นทีเดียวนะฮะเรียกได้ว่าลงทุนพอสมควรเลยทีเดียว เพราะว่าเครื่อง test ก็มีหลายเครื่องมากครับ ก็ขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือเขาจะทำการติดตั้ง sink ลงไป ซึ่งตัวนี้ฮะก็เป็นของ ทีมเอง อย่างที่เราบอกไปนะครับว่า ทางโรงงานที่นี่มีการผลิตให้กับ หลาย ๆ แบรนด์ที่เรารู้จักกันในประเทศไทยฮะแต่ว่าลายผลิตที่เราพาดูเมื่อสักครู่เป็นของ Team Group เองนั่นเองฮะก็ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว Dark นะครับ ที่เขากำลังติดตั้ง sink ลงไปอยู่ เป็นตัวสีดำ ครับก็ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของเรียกว่าเป็นลาย การบรรจุภัณฑ์แล้วนะฮะแต่ว่า ในส่วนของแรมนะฮะ ยังไม่ได้บรรจุตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ SD card ไปนะฮะแต่ว่าอันนี้เรามีตัวอย่าง ที่เขาบรรจุเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ บรรจุด้วยมือแบบนี้แหละครับ ในส่วนของ แพ็กเกจของตัว Team Group เองนะฮะหลายๆคนสงสัยว่าทำไมทีมไม่ทำเป็นแบบ พลาสติกแล้วเปิดฝาได้ คือจะสังเกตว่าเขาแพ็คปุ๊บถ้าแกะปุ๊บไม่สามารถใช้งานตัวพลาสติกนี้ได้เลยนะฮะเราจะต้องตัดทิ้งนะแต่ว่าบางแบรนด์นะฮะหรือว่าแบรนด์อื่นๆเขาจะมีการ เป็นพลาสติกแล้วก็แกะเปิดได้แล้วก็เก็บได้นะฮะทางทีมเขาแจ้งมาว่า เหตุผลแรกเลยคือจะป้องกันการเรียกว่าสอดไส้นั่นเอง คือเอาของปลอมของก๊อปอะไรก็แล้วแต่ มาใส่แทนอะไรอย่างเงี้ยฮะที่ มีบางประเทศอาจจะเกิดเหตุแบบนี้ได้นะฮะอีกส่วนหนึ่งครับแบรนด์อื่นๆ ที่ไม่ได้ใช้วิธีการนี้เพราะว่าต้นทุนสูงกว่า แต่ทางทีมครับใช้วิธีการนี้เพื่อป้องกันในส่วนของ การแปลกปลอมนั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่า เอาใจใส่ ไปจนถึงในเรื่องของแพ็กเกจเลยทีเดียว นอกจากผลิตภัณฑ์ในส่วนของแรมแล้ว ทาง Team Group ก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น SSD หรือ Solid State Drive Flash Drive SD Card CF Card Micro SD Card ซึ่งผลิตภัณฑ์บางส่วนเราก็คงได้เห็นบ้างแล้วในประเทศไทยครับ เราก็ได้ชมไปแล้วนะครับในส่วนของโรงงานผลิตของ Team Group ในส่วนของ Memory นั่นเองนะฮะแล้วก็ได้ทำความรู้จัก Team Group มากขึ้นแล้วด้วยนะฮะ ซึ่งเราต้องบอกว่าครั้งนี้ครับเป็นครั้งแรกเลย ที่ Team Group เปิดให้เยี่ยมชมโรงงานนะฮะยังไม่มีสื่อไหนได้ มาเยี่ยมชมโรงงานแบบนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณทาง Team Group มากๆนะครับที่เปิดโอกาสให้ Complete TV มาถ่ายทำ ที่โรงงานแห่งนี้ครับ และสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจในส่วนของแบรนด์ Team Group นะครับต้องบอกว่า สาเหตุที่เรามาถ่ายทำในครั้งนี้ เพราะจะบอกว่า ในอนาคตครับทาง Team Group จะรุกตลาดในประเทศไทย อย่างเต็มตัวครับ พร้อมกับ product ใหม่ๆ ที่น่าสนใจและมีเรียกว่าเป็นระดับที่สูงขึ้น High End ขึ้นนะฮะก็ใครที่กำลังมองหา RAM หรือว่าสนใจใน Team Group นะฮะก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าทาง Team Group จะมี product อะไรที่น่าสนใจมานำเสนอให้ได้ชมกันครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจในส่วนของข่าวสารทางด้าน IT หรือว่าบทความรีวิวต่างๆนะครับ สามารถเข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ www.complete-tv.com ครับ และในส่วนของ Facebook Fanpage ครับ อย่าลืมไปกดไลค์กันนะครับ www.facebook.com/completeproduction ครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงาน Complete TV ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่กับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ